อ่ะพ่อจ๋าตอนนี้วงเกิดอะไรขึ้นคะปัญหา
ล่าสุดแบบ
ที่พ่อโพเออจากที่พ่อโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งในกลุ่มเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับมันก็มีหลายเรื่องเนาะเพราะว่าคือ ทุกวันนี้คือ มันทุกๆคนมันก็ มี Facebook
อืม
อ่าเป็นของตัวเอง ใครจะคิดอะไร บางครั้งความรู้สึกของคนก็โพสต์ลงไปใน Facebook อ่า มันก็บ่งบอกถึงความรู้สึกของแต่ละคน บางคนเพิ่ง เล่น Facebook หรือบางคน เล่นมาแล้วแต่ว่าเรื่องนี้โพสต์อย่างนั้นโพสต์อย่างนี้ผมจะพูดเสมอว่าบางครั้งคือพูดผิดโพสต์ผิดชีวิตอาจเปลี่ยนได้ในยุคที่ โซเชียลทรงอิทธิพลโซเชียลแรงยิ่งไปยืนอยู่บนเวทีหรือมาทำงานในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่มยูทูบเบอร์รอบนอก คอยจับจ้อง นะครับกลุ่มยูทูบเบอร์คนที่ เชียร์สนับสนุน นะครับก็มีเยอะแยะ แต่ก็จะมี YouTube บางช่องที่ เล่าข่าว พูดข่าวปั้นข่าวเต้าข่าว บิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงมีครับ ทำให้ องค์กรเสียหายก็มี
ยกยก
นะครับในส่วนของศิลปิน ที่โพสต์ไม่ดีทำไม่ดีเราก็ตักเตือนกันไปแล้วหรือเราก็ นะครับมีบทลงโทษไปแล้ว อ่าเพราะว่าลูกร้อยพ่อพันแม่เนาะมาทำงานอยู่ด้วยกันนานาจิตตังเราก็ผู้บริหารทำหน้าที่แก้ไขกันไป
อย่างดราม่า
ว่ากันไปเตียงต่างกรรมต่างวาระกันไป
ค่ะอย่างดราม่าล่าสุดเหมือนแบบเหมือนวงวงสองมาว่าวงหนึ่งว่าน้องอุ๋งอิงบูลลี่น้องอุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อ
ผมเรียกมาถามแล้วครับวันนั้นน้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูด
อือฮึ
น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูด นะครับ แล้วก็ไม่รู้แหละเขาบอกว่าตอนหน้าเขาก็บอกว่าไม่ได้พูด
ค่ะ
อ่า แล้วก็ เราก็เลยปิดช่องน้องไปแล้วคือ ป้องกันการสุ่มเสี่ยงเพราะว่ามันมี สำหรับน้องคนนี้ก็คือมีการทำผิดกฎระเบียบของวงว่างในการถ่ายหลังเวทีถ่ายหน้าเวทีอย่างนี้ครับ
จริงๆเรามีโอกาสได้เห็นคลิปที่น้องเขา
ไม่ได้เห็นเลยครับผมถามอยู่ว่าใครมีหลักฐานอะไรส่งมาเลย ว่าอะไรยังไงใครมีหลักฐานส่งมาก็ไม่มีใครมีหลักฐาน และเราผู้ตัดสินเนี่ยเราก็จะตัดสินได้ยังไงเพราะว่าน้องก็บอกว่าน้องไม่ได้พูด
อ่า
อย่างนี้ครับ
อย่างมาตรการของบอสมียังไงบ้างคะกับการแบบของแต่ละวงแต่ละอะไรอย่างเงี้ยกับ ทั้งแดนเซอร์ทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมาตรการการดูแลของทางแบบ
เราก็ดู เป็นเป็นข้อเป็นข้อไป เป็นเรื่องเราหนักเบาตามกรรมต่างวาระ อ่าตามเหตุตามผลมันครับ ว่ากันไปตามเหตุตามผลเออเรา เนาะ ศิลปินคืออยู่ด้วยกันมันก็มีกฎมีระเบียบกติกา ไม่ใช่ว่าใครอยากจะพูดอะไรก็พูด ใครอยากจะทำอะไรก็ทำมันไม่ได้ แล้วยิ่งยูทูบเบอร์จับตามองอยู่แล้วที่จะไปพูดข่าวเล่าข่าว บางคนเล่าข่าวตรงก็ตรงไปบางคนบิดเบือนข้อมูลพูดอย่างนั้นอย่างนี้กลายเป็นเสียทางเราอีกเนี่ยส่งผลมาอีกอย่างเงี้ย ครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอยากให้พ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมว่าเหมือนแบบคนมามามาออกเรายังไงว่ามีการบูลลี่มือน้องอุ๋งอิ๋งอะไร
เออพ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
บางคนก็คือมีแต่เขาว่าเขาว่า
อ่า
เขาว่าเขาว่าแล้วปากต่อปากเขาว่าเขาว่าแล้ว YouTube ช่วงนั้นก็เขาว่าเขาว่าเราพูดกันไปแต่มันเลยเป็นการเฮโลกันมา
อืม
เออ มันก็เลยเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เราเราก็เลยขึ้นมาวงสองและเรามีรับเชิญด้วย อ่าอยู่ใต้สะพานแขวนวันนั้นเราก็เลยอ่าถ้างั้นขอประชุมอยากไปประชุมด้วยแต่ว่าวันนั้นไม่ได้ประชุมเพราะว่าเวทีแสงสีเสียงกว่าจะเสร็จถ้าผมประชุมหมอลำไม่ได้แสดงเลยสองทุ่มครึ่ง อ่าผมก็เลยมาประชุมวันหลังห้าโมงเย็นพอประชุมก็เรียกมาประชุมไลฟ์สด
อืม
อ่าประชุมไลฟ์สดเปิดเลย อ่าพูดคุยกันแบบ ให้แฟนคลับทั่วโลกได้เห็นเลยว่าเราเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะอ่าแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่เราไม่ได้นิ่งดูดายแต่ว่าแฟนคลับไม่รู้บางคนก็ไปตีข่าวทำข่าวว่าเราไม่ปกป้องเราไม่อย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ว่าเราประชุมกันคำว่าประชุมเราไม่ได้มา พูดให้คนฟังอยู่แล้ว อ่า
อย่างพ่อให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเวลาโดนดราม่ายังไงบ้าง
ก็พูดกำลังใจลูกครับแต่ตอนนี้ลูกเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วครับแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วแต่ก่อนนี่โอ้โหโดนหนักโดนเยอะโดนหลายๆเรื่องหลังไมค์ลงเวทีมาเราก็ต้องปลอบใจพูดว่าเออลูกมันต้องเจออย่างนี้นะเราต้องปรับเรา <coughs> ต้องคิดอย่างนั้นเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ นะครับแต่ตอนนี้ลูกก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
เพราะในขณะที่เราออกมาปกป้องแต่มันก็มีบางกระแสที่เหมือนแบบ แตะไม่ได้เลยเออต้องแบบ
เหมือนเออเป็นลูกรักอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสองด้าน
มันครับผมแต่เราก็ทำดีที่สุดครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับในการปกครองด้วย คำว่าผู้บริหารธรรมาภิบาลที่ดีที่สุดใช้ทั้งพระเดชพระคุณนั่นแหละครับ
มันทำให้น้องคนนั้นเขาอ่าอยู่ในวงยากขึ้นไปด้วยไหมครับเพราะเหมือนแบบอ่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะไร
พอมันเกิดประเด็นไปแล้ว
คือเราได้ตัดสินไปแล้ว เราก็คิดว่าเราตัดสินที่เหมาะสมแล้วจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ก็แล้วแต่น้อง ทำแต่พ่อ
อืม
ก็ตัดสินไปแล้ว
อืม
พ่อพ่อคิดไหมว่าการที่แบบว่าเรามีวงสองวงแล้วมันจะเจอปัญหาแบบเนี้ย มันกลายเป็นเหมือนมันเออ
คือเอาตรงๆตามจริงศิลปินไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นเลยนะ
อืม
อ่า
ลูกๆแต่ละคนแต่ว่าคือเหมือนผมพูดอ่ะมันจะมียูทูบเบอร์ ที่ พูดข่าวแบบนี้เสพติดการเล่าข่าวแบบนี้แล้วคนดูเยอะๆ พอคนดูเยอะแล้วก็ คนเข้าไปดูเป็นการพูดเสียดสีพูดเชียร์ ศิลปินฝั่งนั้นฝั่งโน้นกลายเป็นศิลปินไม่กล้าเข้าหากันโดยอัตโนมัติเลย เออแล้วก็กลายเป็นแบบโอ้โห ทั้งที่ว่าลูกๆศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ทุกคนมาทำมาหากิน นะครับ
แล้วก็ยังยืนยันว่าศิลปินทั้งสองวงก็คือความสัมพันธ์ก็คือยังรักกันดีปกติ
ถูกต้องครับศิลปินยังรักกันดีครับดีเอ็นเอของสาวน้อยเพชรแพงเราคือครอบครัวเดียวกัน
อืม
แล้วพวกยูทูบเบอร์พ่อมีวิธีการยังไงบ้าง
เออจะจัดการยังไง
ผมโพสต์อยู่ครับผมกำลังจับตามองอยู่เมื่อวานนี้ก็ปรามไปเอ่ยชื่อไปเลยว่าทำแบบนี้อ่ามันไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่ใช่ ครับผมเอ่ยชื่อเลยไงเพราะว่ามันมันไม่ใช่มันเป็นการ มันเป็นการที่แบบ ทำไม่ถูกต้อง มันยูทูบเบอร์คุณมันคุณยิ่งใหญ่มากมันไม่ใช่อ่ะมันจะไม่ยิ่งใหญ่กว่าองค์กรยิ่งใหญ่กว่าคนสร้างศิลปินมันไม่ใช่ทั้งที่ว่าศิลปินเป็นสร้างองค์องค์กรสร้างศิลปินให้มีชื่อเสียงแล้วคุณมาเกาะกระแส แต่คุณใช้คำว่ารักหวงปกป้อง เนี่ยแล้วมาทำในสิ่งที่มัน มันมัน ฉะนั้นคือฝากแฟนๆอย่าเฝ้าหลงเสือ นะครับเรามาด้อยค่าคนอื่นมาให้ร้ายองค์กรให้ร้าย ผู้บริหาร แล้วก็ไปว่าไอซีต่อว่าศิลปินผู้อื่นมันมันไม่ถูกต้องครับ
หลังจากที่บอสโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางยูทูบเบอร์ได้ติดต่อมาไหมคะ
เออมีติดต่อแบบ
ไม่ครับผมก็ไม่อยากให้ติดต่อมาด้วย
เออ
คือบอกเลยว่าขอให้ไม่ต้องหยุดพูดถึง ให้หยุดพูดถึง วงสาวน้อยแพงและไม่ต้องพูดถึงผมและลูกผมและก็ศิลปินผมเลย คุณจะไปเชียร์วงไหนเชียร์ใครก็แล้วแต่คุณเลย แต่ว่ายูทูบเบอร์ดีๆมีมากมายผมต้องขอบคุณนะครับยูทูบเบอร์ที่ดีๆเชียร์กันด้วย รักกันจริง
อืม
อ่าแต่ว่าไอ้พวกที่บิดเบือนข่าวให้ข้อมูลเท็จๆกับคนฟัง ไม่ชอบครับ
เพราะเหนื่อยไหมเอาจริงๆเพราะว่าปัญหาแบบนี้มันก็คือเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย
เหนื่อยแต่สู้ครับ
อ่า
เดี๋ยววันหน้าก็มีอีกรู้มันก็จะหาเรื่องมาให้
อ่า
แล้วมีคนพูดให้ผมฟังด้วยแก๊งนี้ กวนนี้เนี่ย คือวันไหนที่มันไม่มีอะไรทำไม่มีกระแสข่าวมันก็จะเกาะจับกลุ่มกัน สามสี่ คนเนี่ย แล้วก็ตั้งแอคเคาท์ขึ้นมาแล้วไปคอมเมนต์
ไปปั่น
ป่านอ๋อมาเล่าค่ะ
ไปปั่นแล้วก็เอาคอมเมนต์ตัวเองนั่นแหละมาทำข่าว
อ๋อ
แล้วก็คือการพูดเนี่ยเพื่อให้ได้ยอดวิวเพื่อให้มัน มันไม่ใช่ครับรู้ให้ทันอย่าหลงกลครับขอบคุณมากครับ